อุ๊บทุกคนเมื่อนี้มาอัปเดตบึงบูธเบียร์อยู่เขตสวนเจ้าเนวงเนาะนี่ทุกคนเียมรุ่นยลี้บุญปีใหม่แล้วนี่บูธเบียร์ลาวเนะจะเป็นประมาณนี้แล้วทุกคนได้สำนีแล้วเนาะ เบียร์ลาวอยู่แครมของงานเพิ่นน่าจะเริ่มวันที่13เนะาะเมื่ออื่นเพราะเมื่อนี้วันที่12แล้วบุธเบียร์ลาวนี่เป็น้านะฮะสองสาม้าน เบื้องหน้าน้ำไล่ลตือนห้านด้ทุกคนบรรยากาศน,นีมาเบื้องปลายทุกคนนี่เป็นประตูของเข้างานนี่ประตูเข้าส่วนนี้เดี๋ยวรอไปเบิง่งเบื้งนั่นเลยอันนี้บรรดาน้าคองมาานะทุกคน สิบสี่สิบห้าสิบหกเนาะงานเพิ่นเริ่มมาที่ 14, บสี่สิบหสามเมื่อทุกคนบุทยาแคนของทุกคน<อ><อ>ทำหองม้อนแน่นอนะทุกคนปีนี้อันนี้เป็นบาาัตรอาหาร ตอ,นน,อนนี้เป็นกันรอ,นนอมาพบเดียวทุกคนอยู่ที่บุดเบียแคมป์ของบุดเบียเราปินหางเข้าเนะหางเข้าจะมีสองด้านเนาเข้าเบื้องนี้แล้วก็เข้าเบื้องนั้น 直接<去>。 แล้วเนาะสำหรับที่นี่ประมาณนี้ทุกคนอัพเดตไปแต่ละมือเงากินวัดกีรีสทีมเลยเห็นกันเลยอัพเดตให้ท่ทานผูสชมได้เบิ่งเนาะขอบใจที่ติดตามผสชมทุกคนแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปสบายดี